มาละ มาแล้วครับ มาแล้วครับทุกท่าน ผมมาแล้ว ผมมาแล้วครับทุกท่าน ผมมาละ ผมมาแล้วครับทุกท่าน ผมมาละ ผมมาแล้วครับทุกท่าน ผมมาละ <laughs> เฮ้ยน้องรู้ไหมว่าพี่ฝึกวิทยายุทธ Nasus jungle มา วิทยายุทธ Nasus jungle นี่เล่นมาสองตา โห โห Nasus jungle นะเซิร์ฟเวียดนามเนี่ย ติงติงติงตังตังติงเลย <laughs> นี่ผมจะให้ดูนี่เห็นไหมผมอยู่ Silver นะทุกคนตอนนี้นะ rank เซิร์ฟเวียดนามนะครับ ผมอยู่ Sil 4นะครับ แต้มติดลบ16นะทุกคน <laughs> โอ้ยแต้มสูงมากนี่คือเรากำลังอยู่ในหุบเหวนะครับ ก็คือปากเหวแล้วปากเหวแล้วเรากำลังจะไป rank ทองแดงกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ rank เงินนะครับ วันนี้ผมมากลายร่างเป็นหมานะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Nasus jungle นะครับ ก็คือ สไตล์ของ Nasus jungle เนี่ยก็คือจะ gank ไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็ถ้าโดน counter gank โดนเคาน์เตอร์ป่าก็คือแตกนะครับ หน้าที่ของเราคือเก็บ stack จน 30 นาที แล้วเราค่อยถึงออกมาเล่นนะครับ เราจะปล่อยทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมังกรหรือไวกัปหรือว่า ลิฟนะครับ เราจะไม่เก็บเลยนะครับ เราจะวิ่งไปฟาร์มอย่างเดียว priority หลักของเราคือฟาร์มป่านะครับ นี่มาแล้ว priority หลักของเราคือฟาร์มป่านะครับ อันนี้คือ rune นะครับ วันนี้เราจะ educational ทุกคนนะครับ ว่าการเล่น Nasus ป่าเนี่ย มันดีขนาดไหนนะครับ เราเน้นเก็บ stack อย่างเดียวเลย เราเน้นแบบ ทั้งวันอะทั้งวันแบบ ตื่นมาชูดไวโอเลน นี่นะทุกคน โอ้โห ไม่ได้ด้วย <laughs> แพ้ละแพ้ละทุกคนผมแพ้ละแพ้ละ แพ้แล้วมันตายพอดีอะ อะไรอะ แพ้ละแพ้ละทุกคนแพ้ละแพ้ละแพ้ละเราแพ้ละ เราไม่ได้ stack แรกเราแพ้ละ เราแพ้ทุกคน ลาก่อนทุกคนเราปิด stream แล้ว Oh no ฟาเกฟาเก Oh no zero stack บ้า บ้าแล้ว นอนดีกว่าทุกคน ไปแล้วผมปิด stream แล้วทุกคน ปิด stream แล้ว Oh no what Oh my god Oh my god 3แคมป์15 stack นะ3แคมป์15 stack นะ โอ้ยฟาร์มอย่างช้าโอ้ยโคตรชอบเลยเพื่อนๆฟาร์มอย่างช้าเลย <laughs> กว่าจะได้แต่ละแคมป์ โอ้จะล่าแบ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราปู หนึ่งวิปังแล้วกลับบ้าน เราไปเอากบต่อ เรารีบอย่างไวอย่างไว โอ้เขาพิมพ์กันไม่หยุดเขาพิมพ์ไม่หยุดทำไงครับทุกคนพิมพ์ slash mute all นะครับและเราไม่สนใจ ไปครับ เราต้องไปดูเลนนะเราต้องไปดูเลนนะครับ เราต้องไปดูเลน <laughs> เราต้องไปดูเลนนะทุกคนต้องไปดูเลนนะครับอย่าไปสนใจอย่าไปสนใจอย่าไปสนใจ เพราะเราจะฟาร์มอย่างเดียวอันนี้คือเราไม่สนใจละเดี๋ยวเขาจะปิงจะอะไรก็เรื่องของเขาละ ไม่ใช่ปัญหาเรา นะครับ อีกแค่ ไปเลย stack ของฉัน เอา ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย เอ้ยโอ้โหหลบอติหลบอติ หลบอติ เฮ้ย หมาป่าเดียวดายวันนี้ <laughs> วันนี้หมาป่าเดียวดาย วันนี้ จะไม่ยุ่งไม่ยุ่ง อุ้ย stack 100แล้ว stack 100แล้วทุกคน เฮ้ยเขาได้วอยครับ แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ ไม่สน กลับบ้านนี่แล้วเราก็จะมาเอาบลูใช่ไหมแล้วพอดีเลยว่ากบก็จะเกิดพอดีนะครับ กบก็จะเกิดพอดีแล้วเราก็จะไปเอาหมาต่อแล้วก็จะเอาไก่ โอ้โหแล้วเลก็จะเกิดพอดีพระเจ้าช่วยคิดมาแล้วนี่ไงหมาป่าเดียวดายเอา ฟาร์มจะไม่หกฟาร์มจะลูกบัว เฮ้ยผมมาป่าเดียวดาย ผมว่าไม่อ่อนแอเหมือนพวกตุ๊กแกหรอกที่อยู่กันเป็นชอบอยู่คนเดียว พวกอ่อนแออยู่กันเป็นฝูง พวกอ่อนแอชอบอยู่กันเป็นฝูง หมาป่าเดียวดาย แอ ผมเหมือนพวกนั้นหรอกนะ อย่าลืมนะครับทุกคนเล่น Nasus jungle นะครับ power spike เราตอน30นาทีเท่านั้น ทัน timing มันจะไปทัน timing เอา object เขาหน่อยอะ object เขาหน่อยอะเกิดพอดีเกิดพอดีเกิดพอดีแล้ว นี่บอกคุณชองเหรอเฮ้ยทำไมอะก็เอา object แล้วไง ก็มันไม่มีใครมาเอา object กับผมอะ ไม่รู้งอนอะไรกันอะ <laughs> AFK Farming ทำสวน <laughs> ทำฟาร์มไม่หยุด นี่มันเล่น Stardew Valley เฮ้ยโอ้โหเรา300 stack นะทำไปเล่นนะ300 stack นะ นี่ไงโอ้โหเลนล่างเราเกิดอยู่นี่เพราะเราเลยผมเองน้องๆผมเลย อันนี้คือผมเลย เลนล่างเกิดเพราะผมเลยนะ คือถ้าผมไป gank อาจจะแพ้ก็ได้นะเอ้ยไปช่วยท่านหน่อยไปช่วยท่านหน่อย balance เกม balance เกม โดนใครตัวระเบิดเลย เนียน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 ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบ ของเรา เราจะ smite ตอน1,300นะทุกคน เอ้ยโอ้ยแต่เราได้ มังกรนะดิโหผมเลย ตอนนี้ผมแบกจัด เฮ้ยโอ้โหป้อมแตกไม่เป็นไรไม่เป็นไร เกมยังไม่แพ้เฮ้ยรีบยอมไปไหนเกมยังไม่แพ้มาด้า มาด้า เฮ้ย stack ฟรี เอ้ย stack อีกแล้ว เฮ้ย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 ดูเดือดมากดูเดือดมาก โอ้ทุกคนดูเดือดเกินโอ้โอ้ว้าว ดูเดือดดูเดือดสุดๆดูเดือดมากโอ้โหสู้ดูเดือดจริงโอ้ว้าว เฮ้ย โห โห <laughs> ไปชนะเพราะเราเลยนะ คือไม่มีเรานี่คือแพ้แล้วนะไม่มีเราคือแพ้แล้ว มาแล้วมาแล้วเอาบนมาแล้วนี่ครูบามาแล้วครูบาช่วยหมูเด้ง นี่เป็นไงโอ้โห คือถ้าเราไม่วิ่งมานี่คือไม่ได้นะตัวเมื่อกี้โอ้โห มาแล้วการสู้กันดูเดือด การสู้ดูเดือด โหเป็นไงเป็นไง โห ตายเลย โดนแน่เนาะ เฮ้ยโอ้โหโดนใครเนี่ย เฮ้ย เคแม่ ไปไหน มาแล้วมาช่วยแล้ว เทแม่ อย่าไม่รอ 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 ไปไหน กลับมา กลับมา อุ้ยแสงแสงแสง ไปไหน เอ้ย slow แข่งเหรอ slow แข่งเหรอน้อง โอ้โห ไปดีกว่าเฮ้ยเขาโอ้โห ผมกันไม่ให้เขาได้บาลอนนะน่ะ โอ้ผมปิดทองหลังพระอีกแล้ว โอ้ผมไฟ 1v3 เลยนะเมื่อกี้มีแค่2คนนะตรงนู้นน่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาคืนเป็น10เท่า เราเอาคืนเป็น10เท่า น้อง โอ้ยโดนตันดัน โอ้ยแตกแตก โอ้เพื่อนแจกอ่ะไม่ไหวเลยว่ะ โอ้ทีมไม่ไหวเลยว่ะ ทีมไม่ไหวเลยว่ะน้อง เฮ้ยโอ้โหเข้าเลยเหรอ เฮ้ยโอ้โห จังหวะไล่ลำโอ้ จังหวะไล่ลำโอ้โหโดนอย่างนี้ก็โดนอีกครับ เจอแบบนี้ก็ตายดีครับ เอ้ย โคโนยาร่ 1,200นะ1,200นะทำไม1,200นะทำไม1,200นะน้อง โอ้โห ของเราหมดอะของเราหมดอะมังกร เฮ้ย จังหวะไล่ลำ
Your turret has been destroyed.
ทีมไม่ไหวเลยว่ะน้อง ทีมไม่ไหวเลย ทีมโยนว่ะ เห็นไหมเห็นไหมได้เอสด้วยเห็นไหมเราเล่นถูกแล้วเล่นผิดตรงไหนเนี่ยเล่นผิดตรงไหนสมอลเดอร์ damage 80,000ใครจะไปเล่น กี่โมงเนี่ยเห็นปะ <laughs> damage 84,000เล่นกับใครอะ